พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ด้านล่างเป็นตัวอักษรสีน้ำเงิน ขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำให้เต็มที่ค่ะ วันนี้นะคะแคทก็มีท่าออกกำลังกายที่เป็นโยคะ แต่ว่าเป็นโยคะที่รับรองว่าไม่น่าเบื่อแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นโยคะที่เป็นคาร์ดิโอได้ด้วยนะคะ ถ้าจะเป็นยังไงมาดูกันเลย อันดับแรกนะคะ ให้สตาร์ทที่ ด้านบนของเสื่อโยคะนะคะ ยืนขาตรงเท้าชิดติดกันนะคะ ขาเหยียดตรงหรือว่าถ้ารู้สึกว่าทรงตัวลำบากให้แยกเท้าออกเล็กน้อยได้นะคะโอเคเดี๋ยวแคททำ option แบบง่ายให้ดูก่อนเนาะก็คือยืนเท้าห่างกันเล็กน้อยนะคะ หายใจเข้าชูแขนขึ้นค่ะ ตรงนี้ให้แขนชิดใบหูนะคะ ยืดตัวตรงเกร็งหน้าท้องค่ะ เหยียดไปถึงปลายนิ้วมือเลย หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกนะคะ ก้มตัวลง จังหวะนี้นะคะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สามารถที่จะแตะพื้นได้นะคะ ให้งอเข่านิดนึงนะคะแล้วก็เอานิ้วมือ
งอเข่าเหมือนท่านั่งเก้าอี้
เป็นแบบเขาเรียกอะไรปลายนิ้วมือนะคะ จิ้มที่พื้นแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะถอยขาขวาไปข้างหลังค่ะ ตามองข้างหน้าค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการยืดเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อข้อต่อสะโพกด้านขวานะคะ ยืดตัวยืดข้อต่อสะโพกไว้แล้วก็ค้างไว้นะคะ
เหยียดขาขวาไปด้านหลัง
จากนั้นค่ะมือทั้งสองข้างนะคะวางที่พื้นถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังเข้าสู่ท่าแพลงค่ะ
คล้ายท่าเตรียมวิดพื้น
จากนั้นนะคะวางเข่าลงนะคะ วางอกลง ตรงนี้นะคะ เกร็งกล้ามเนื้อหลังแขนไว้แน่นๆนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อท้องค้างไว้
กดเข่าบนเสื่อ สะโพกลอยขึ้นเล็กน้อย
จากนั้นค่ะหายใจเข้าเราเหยียดตัวขึ้นค่ะ
แขนตรงยืดตัวขึ้น ขาราบไปกับเสื่อ
จากนั้นนะคะให้เอานิ้วเท้าจิกพื้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยกหน้าขาขึ้นลอยจากพื้นค่ะ เกร็งหน้าท้อง ค้างไว้
กดปลายเท้าลง ขาลอยจากเสื่อ
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่ะ down dog ค่ะ ขึ้นมา
โก่งตัวเป็นรูปตัววีคว่ำ
ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะคะ นับ1 ถึง 3ในใจค่ะ จากนั้นค่ะก้าวเท้าขวามาข้างหน้าระหว่างฝ่ามือตรงกลางค่ะ
ขาซ้ายเหยียดตรง
ลากเท้าซ้ายตามมาค่ะ หายใจออกค่ะ จากนั้นหายใจเข้าชูแขนขึ้นค่ะ
วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ
แล้วก็ลดมือลงพนมมือกลางอกนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำให้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกๆ movement เนี่ยพยายามหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ ถ้าหายใจไม่ทันตามที่ครูแคทบอกไม่เป็นไรนะคะทำต่อเนื่องเร่งความเร็วมันก็จะเป็นคาร์ดิโอค่ะทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
วาดมือขึ้นแล้วก้มตัวลง
วางมือนะคะ เดี๋ยวเราต่อไปจะเป็นถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังนะคะ ยืดกล้ามเนื้อข้อต่อสะโพก ค้างท่าไว้แป๊บหนึ่งมือวางพื้นนะคะถอยเท้าขวาไปด้านหลังเข้าสู่ท่าแพลงค่ะ วางเข่าอกลงค่ะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น ยกหน้าขาขึ้นหายใจออก downward facing dog ค่ะ ค้างไว้นับ1 2 3ก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้าค่ะ ยืดตัว เท้าขวาตามมาค่ะหายใจออกก้มหายใจเข้าชูแขนขึ้นต่อเลยนะคะทำสลับกันเลยซ้ายขวาไป
ครูแคทเหยียดขาขวาไปด้านหลังตามด้วยขาซ้ายแล้วกดเข่าลงเสื่อ จากนั้นยืดตัวขึ้นแขนตรงขาราบไปกับเสื่อ แล้วกดปลายเท้าลงให้ขาลอยขนานกับเสื่อ แล้วโก่งตัวขึ้นเป็นรูปตัววีคว่ำแล้วก้าวขาขวามาข้างหน้า จากนั้นก้าวขาซ้ายมาชิดขาขวาวาดมือขึ้นเหนือศีรษะ เหยียดขาซ้ายไปด้านหลังตามด้วยขาขวาแล้วกดเข่าลงเสื่อ แล้วยืดตัวขึ้นขาราบไปกับเสื่อ แล้วกดปลายเท้าลงให้ขาลอยขนานกับเสื่อ จากนั้นโก่งตัวขึ้นเป็นรูปตัววีคว่ำขาและแขนตรง แล้วก้าวขาซ้ายมาข้างหน้า ขาขวาเหยียดตรง แล้วก้าวขาขวามาชิดขาซ้าย วาดมือขึ้นเหนือศีรษะ แล้วค่อยๆพนมมือดึงลงมาไว้ระหว่างอก
โอเคค่ะก็ทำท่าเมื่อกี้นะคะทำวนไปนะคะ10รอบรับรองว่าได้เหงื่อแน่นอนท่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเพิ่มความเป็น cardio มากขึ้นนิดนึงนะคะโดยการที่เราจะเขาเรียกอะไรใส่ท่าให้มันรู้สึกว่าเหนื่อยมากขึ้นนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะหายใจเข้าชูแขนขึ้น หายใจออกค่ะก้มตัวลงถอยเท้าขวาไปด้านหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ ท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าใครไหวนะคะวิดพื้นลงไป1ทีขึ้นมาเราขึ้นมา down dog เลย จากตรงนี้นะคะปกติเราก้าวเท้าไปข้างหน้าใช่ไหมกระโดด ข้างหน้า ยืดตัว
ครูแคทวาดมือขึ้น จากนั้นก้มตัวลง แล้วเหยียดขาซ้ายไปด้านหลังตามด้วยขาขวา วิดพื้นหนึ่งครั้ง แล้วโก่งตัวเป็นท่า down dog เหมือนรูปตัววีคว่ำแล้วกระโดดให้ขามาข้างหน้าตรงมือ แล้วยืดตัวขึ้นหลังตรง วาดมือขึ้นเหนือศีรษะแล้วพนมมือค่อยๆดึงมาไว้กลางอก
ทำตามคุณแคทเลยอย่างละ10เซตนะคะรับรองว่าไม่ต้องออกไปวิ่งข้างนอกเลยแค่นี้ก็ได้เหงื่อแล้วก็หัวใจแข็งแรงแล้วค่ะลองไปทำกันดูนะคะ